Triple R สามสหายมหาประลัยโคตรตำนานแห่งฟุตบอลโลก แม้เกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่เกาหลีและญี่ปุ่นร่วมกันเป็นเจ้าภาพจะผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปี นอกเหนือจากเกมการแข่งขันที่แต่ละประเทศลงสนามเล่นกันอย่างสุดขั้วเต็มกำลังแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นภาพจำของฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ก็คงจะหนีไม่พ้น Triple R สามสหายมหาประลัยแห่งทีมชาติบราซิล ที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มการเล่นที่เหนือชั้น จนหลายคนพากันขนานนามให้เป็นโคตรตำนานแห่งฟุตบอลโลก Triple R ประกอบไปด้วยโรนัลโด ริวัลโด และโรนัลดินโญ่ตลอดเกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสอง เรียกได้ว่าทั้ง สาม คนนี้ผลัดกันทำประตูด้วยเทคนิคลีลาการเล่นที่สุดยอด จนคุณแทบอยากจะก้มลงกราบในความเทพของพวกเขาทั้ง สาม คน แน่นอนว่าบราซิลคว้าแชมป์โลกไปครอบครอง พร้อมการันตีความเทพด้วยการชนะต่อเนื่อง แปด นัด โดยโรนัลโดซัดไปถึง แปด ประตู รับตำแหน่งดาวซันโว ส่วนริวัลโดยิงไป ห้า โรนัลดินโญ่ยิงไป สอง ประตู เรียกได้ว่ายิงกันอุตลุด เอาล่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจความเทพของ Triple R กันบ้างแล้ว แต่ยังไม่จบ เพราะความที่ Triple R มีเอกลักษณ์และฟอร์มการเล่นที่แตกต่างกันออกไปทำให้เมื่อผนึกกำลังร่วมกัน แม่งก็เลยโคตรแข็งแกร่ง และโหดสัตว์สุดๆ เริ่มต้นกันที่ริวัลโด พี่ใหญ่แห่ง Triple R เทคนิคลีลาเป็นเลิศ ยิงเป็นยิง โกงได้โกง เพราะในเกมแรกที่พบกับตุรกี ก็ได้ริวัลโดแสดงละครตบตา จนคนดูทั้งสนามนึกว่าแม่งจบเอกการแสดงมากกว่าเป็นนักฟุตบอล โดยการพุ่งเหลาสะดุดหญ้าในสนามลงไปกองที่ผืน เป็นเหตุผลให้กรรมการอนุมัติจุดโทษ และก็ได้ริวัลโดโคนนักแสดง เอ้ย นักฟุตบอล สังหารจุดโทษปิดเกมในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด บราซิลจึงเอาชนะตุรกีไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง นอกจากนี้ริวัลโดยังเป็นผู้เล่นที่คอยสลับตำแหน่งกับโรนัลโด ในตอนที่ อาร์ ไนน์ ขยับไปอยู่นอกเขตโทษ โดยจังหวะนี้ริวัลโดก็จะขยับมาเป็นศูนย์หน้าแทน ด้วยเทคนิคนี้เองจึงทำให้เกิด สาม ประตูจากการ tap in ทะลุเข้าไปรับบอลและยิงในกรอบเขตโทษ ต่อกันที่โรนัลโดหรือหลายคนที่เรียกว่าโดเหยิน อย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าฟุตบอลโลกปี สองพันสอง โรนัลโดทำประตูได้มากถึง แปด ประตู ควบโดยตำแหน่งดาวซันโวอีกหนึ่งตำแหน่ง และเพราะฟุตบอลโลกปี สองพันสอง นี่เองทำให้แฟนบอลรวมถึงตัวโดก็ได้ตระหนักได้ว่า จริงๆ แล้วไม่จำเป็นต้องลากบอลไกลวิ่งดวลหนึ่งหนึ่งเหมือนที่แล้วมา เพียงแค่ทำ tap in หรือยิงในกรอบ หก หลา ไม่ต้องโชว์ลูกเตะมหัศจรรย์ประหนึ่งนักเตะเซี่ยวลิมยี่อะไรมากมาย ซึ่งนอกจากมันจะช่วยทำให้โดได้ประตูแล้วยังช่วยลดอาการบาดเจ็บจากการที่โดชอบลากบอลไกลและวิ่งดวลหนึ่งหนึ่งได้อีกด้วย สุดท้ายกับโรนัลดินโญ่น้องใหม่มาแรงที่หลายคนจับตามอง โดยฟอร์มการเล่นที่เหนือชั้น อิสระในการเลี้ยงบอลโยกหนีหลบหลีก ประหนึ่งอิสระเหนือกฎเกณฑ์จากทุกสิ่ง สรุปง่ายๆคือถ้าบอลสัมผัสตีนโรนัลดินโญ่เมื่อไหร่ พวกมึงเตรียมลุ้นได้เลย เพราะโรนัลดินโญ่ จะสร้างเสียงฮือฮาให้ได้เสมอ ขนาดยิงฟรีคิก ห้าสิบ หลาในนัดที่พบกับอังกฤษ คุณพี่เขาก็เคยทำมาแล้ว บอกตรงๆว่าลูกนี้สวยสัสๆ เรียกได้ว่าเป็นตำนานในใจหลายๆคน ถึงแม้ว่าช่วงเวลาการเล่นของ Triple R สามสหายมหาประลัยแห่งทีมชาติบราซิลชุดในตำนานจะแสนสั้นไปหน่อย เพราะหลังจากฟุตบอลโลกปี สองพันสอง แฟนบอลทั้งโลกก็ไม่มีโอกาสได้เห็นเกมการเล่นที่สุดตีนของ Triple R อีกเลย แต่ถึงกระนั้นฟอร์มการเล่นและลีลาการทำประตูที่เป็นตำนาน ก็ยังคงอยู่ในใจแฟนบอลอีกตราบนานเท่านาน และอาจไม่มีใครเลยที่จะมาแทนที่ Triple R ที่ประกอบไปด้วยโรนัลโด ริวัลโด และโรนัลดินโญ่อีกเลยก็เป็นได้ คุณผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ